ชีวิต ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ ไม่จำเป็น ต้องมีรถหรู บ้านใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ แค่มีชีวิตอยู่ในทุกๆวัน แล้วสบายใจ เรียบง่าย อยู่กับสิ่งที่รัก อยู่กับคนที่รัก ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แบ่งปันซึ่งกันและกัน แค่เนี้ย ก็มีความสุขแล้วนะ ให้เวลากับชีวิตตัวเองบ้าง ถ้าเราให้เวลากับความทะยานอยากอยู่ตลอดเวลา ความสุขเวลานั้นนะมันจะหายไป ถ้ามันพอจากข้างในนะ ใจของเรานะ มันจะเบา แล้วเรามีเล็กน้อยนะ เรายังแบ่งปันได้อีก หัวใจของเรานะ เป็นหัวใจเศรษฐีนะ แต่ถ้าเราหามาได้มากเท่าไหร่ เราไม่พักผ่อน สุดท้ายก็ไปจ่ายโรงพยาบาลหมด จงใช้ชีวิตในทุกๆวัน พอเป็นพอไป ใช้ชีวิตวันต่อวันนะ แค่เนี้ยเราก็ใช้ชีวิตเป็น แล้วเราก็จะเย็นสบายแล้ว